วับ นี่พี่น้อง <laughs> หัวหมูตุ๋นสมุนไพรนะฮะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ นี่ หัวหมูตุ๋นสมุนไพรนะฮะพี่น้อง ไปตลาดก็ไปเห็นในหัวหมูเนาะ เขาขาย 20 บาทอยู่ เอามาตุ๋นนะ ย่านมันบ่มีเนื้อ เฮาเอาเท้ามันมาด้วยนะฮะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีเท้ามันนะฮะ หรือว่าอันตีนนะ <laughs> อันย่านมันมีสุภาพเนาะ แล้วก็ย่านมันบ่มีนะ เฮาเอาตีนไก่มาตื่มสิพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย ตุ๋นสมุนไพร ยาจีนพี่น้องเอ้ย ยาจีนบ่หรือยาสักเนาะ <laughs> เอาเว้ามาแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง นี่แน่ เสื้อตีนไก่ผมได้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา บาดนี้ อยากแล้ว อยากแล้วนะครับเนาะ น้ำลายไหลแล้ว กินนำตะดุยเลยบาดนี้ วันนี้เราจะมากินข้าวสวยนะฮะ กินข้าวสวยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ กินข้าวสวยนิดนึง โอ้โห นี่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่งนะครับ ดู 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 พี่น้องดู บู๊ย ทั้งเท้าไก่นะฮะ <laughs> เท้าไก่ แล้วก็หัวเนาะ เอาเรามาแกะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราจะมากินแล้วก็มาแกะนะฮะพี่น้อง แกะหัวหมูนำกันครับพี่น้อง ไปเลยครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป. ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย อิตาลี เกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน <laughs> ประเทศอินเดียพร้อมนะ หลายหม่องหลายแจพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เฮ้ย จักละเว้าในเลยเนาะ บรรยายเบิ่งน้ำซุปพี่น้อง หาคำบรรยายยากนะพี่น้องนะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ซดน้ำซุปฮ้อนๆ เนาะ อ้าย ตุ๋นหัวหมูพี่น้องเอ้ย ก่อนละกินกะขอขอบอกขอบเจออ้ายชายหญิงเนาะ คู่คนเนาะ ที่เพิ่นแวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตะดุย หัวหมูตุ๋นพี่น้องเอ้ย ย่านมันมีอิ่ม <laughs> แม่นครับ มีแม่นย่านมีอิ่ม อันมันย่านมันมีแต่กระดูกนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหัวหมูที่เขาแกะแล้วเนาะ เพิ่นขาย 20 บาท ตะดุยก็เลยแบบเอาตีนมันหรือว่าเอาเท้ามันมาด้วย <laughs> นะพี่น้อง เท้าไก่ก็มีนะ มาตุ๋นร่วมกันเลยพี่น้อง โอ้ย เปื่อยครับ ซดน้ำซุปฮ้อนๆ โอ้ กินกับข้าวคือเก่า <laughs> กินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ พริกนะ ไม่เด็ดพี่น้องเอ้ย สุดยอด แฮนฮะ <laughs> ขออนุญาตแห้นกระดูกนะพี่น้อง โอ้ เปื่อยคักนะพี่น้องเอ้ย ตะดุยตุ๋นอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนี่แหละ 2 ชั่วโมง เกือบ 3 ชั่วโมง ตุ๋นเนาะ พี่น้องเอ้ย อันไปในตลาดแล้วพอดีเพิ่นกำลังแกะ แล้วถามเพิ่น อันหัวจักบาท ตอบว่า 20 บาทแล้วว่าโย เอามาตุ๋นลองๆ มาก่อนนะ เนาะพี่น้อง พอดี อันนี้ก็อาหารบุญหลง อาหลงอะ อาหลง นี่ มาเอานี่ ฮะ มาเอานี่ บุญหลง <laughs> มาเอา เอาไป ยังฮ้อนอยู่บ่บะละ เอา นะพี่น้อง เดี๋ยวบุญหลงเนี่ย อันนี้ก็ซดน้ำซุปพี่น้องเอ้ย น้ำซุป โอ้ย เข้มข้น น้ำซุปเข้มข้นมากเลย กินกับข้าวคือเก่า ตุ๋น ตุ๋นจนเปื่อย เหมือนจากคักครับ <laughs> สุดยอดครับ นี่แกะอันกระดูกหมู ผัดเห็นตีนไก่มันเปื่อยดีนะ <laughs> จัดเลยนะฮะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องว่ะ โอ้ย เปื่อยดีนะ เหนือคำบรรยายพี่น้องเอ้ย ซดน้ำซุปฮ้อนๆ มาเนี่ย อ้าย <coughs> ข้าวคำยังไง โป้มเข้าไป แว่นตาเลย นี่แน่ <laughs> มันเป็นเอกลักษณ์แล้ว <laughs> หรือว่าแนวเลยเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง 20 บาท เฮาไปซื้อไม้หอม ซื้อนั้นมา อู้ หมดเยอะ แต่ว่าขอกินอันนี้ก่อน <laughs> อันนี้มันละมีแกะนะ เปื่อยดีพี่น้อง แซ่บ แซ่บคัก แซ่บคัก แว่นตาเอ้ย เนี่ย ผิดกันกับแว่นตาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือ โอ้ย สุดยอดมากเลยพี่น้อง เบิ่งตีนมัน ตีนมันใช่ตีนหมูเนาะ <laughs> นี่นะ ที่จริงอะกินไม่ได้หลายนะพี่น้อง กินอิ่มนึงแหละ เอาเลยนะ ไม่ได้ตุ๋นคักนะ กินง่าย กินง่ายกับตีนไก่แล้ว <laughs> มันเปื่อยพี่น้อง เบิ่ง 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 มันดิ้น มันดิ้น <laughs> นะฮะ <coughs> หมดเย็ก เปื่อยคักเลยพี่น้อง สุดยอด เราตุ๋นจนเปื่อยนะฮะพี่น้อง แล้วเราก็ซดน้ำซุป แล้วเราก็ฉีกนะฮะพี่น้อง ฉีก โอ้ย จกแฮงไม่ได้ ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง ปองมัน แกะทีหลัง <laughs> จักละกินอะไรก่อน บะ เป็นตาแซ่บกว่าเลย โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ยังฮ้อน มันจะเท้าเนาะ เท้าหมูเนาะพี่น้อง ฮ้อน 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 กระดูกมันยังร้อนอยู่เลยอะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ดึบ โอ้ย โอ้ย เอ็นไส้มัน ฮ้อน ปัดตะโถ เบิ่งเอ็นไส้มันพี่น้อง เอาลงน้ำซุปก่อน มันร้อน มันร้อน ซดบัดนี้ เรียกได้ว่าหมดจิก เนาะพี่น้อง นี่ เอาอีกนี่ อันนี้เท้าไก่ อันนี้ติดง่าย เอากินก่อนเนาะ สุดยอด เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะ คันละยกแฮน <laughs> เอาส่ำนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตาดุ่ยก็เลยไปจัดการให้มันเรียบร้อยอะ <laughs> กระแบะปาก บ่แม่นเฮ้ย อันที่สั่งว่าเพดาน เพดานเนาะ ข้าวแบบสด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ขออนุญาตบาคำเนาะ ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้ เดี๋ยวก็มา ก่อนจบ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับ โอ้ย แว่นตาเอ้ย <laughs> ยากนำแต่แว่นตา พอได้มีเทคนิคเนาะ <laughs> ขอให้ชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บไม่ได้ ความไข้ไม่มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้หมานๆ เด้อ ปลอดภัยจากโรคภัย ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บคู่คนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวดูสิไปมาเอา <laughs> นะครับเนาะ บ๊ายบายครับผม